รับข้าวไว้นะ
เพื่ออนาคต
รับข้าวไว้
โขกเข้าไป
กางเกงเพื่ออนาคตค่ะ
โอเค นี่อันนี้ไม่เบี้ยวแล้ว
อ้าวโอเค ยัดเข้าไปถึงอก <laughs>
อะแทเล อะไร
อืม
แทเล
แต่เดแต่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 ละแต่แต่ปะถึงปะบะถึงปะบะถึงปะถึงปะถึงปะ <laughs> ชอบ
แทเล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 เต้นเต้นตึงตะตึงตะตึงตะตึง
มีเพลงเดียว
เออหัวเราะปิดปาก
แซนดี้เทเดเทเดเทเดเทอ้าวเทเดเทเดเทเดเท เทเดอะบะถึงปะอะบะถึงปะปะถึงปะถึงปะถึงปะปะถึงปะปะถึงปะ
เออ
ไป
เอาไว้เอาไว้อ่ะ
เอาอีกเหรอ
อ่ะเอาอีก อ่ะแม่คุณร้อง
อะไร
แต่แต่
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแหละ แซนดี้คะอืมไม่เอาเข้าปากนะลูก สวัสดีพี่ๆนะคะพี่ๆเต้นตามหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอ๊ะแอบเต้นตามหรือเปล่า
อุ้ยอย่าให้โดนตาสิลูก
แซนดี้เอาให้แม่คุณอันหนึ่งได้ไหมลูก
อ่ะเดี๋ยวให้แม่คุณให้แม่
เอาให้แม่คุณอันหนึ่งแบ่งกันนะ
ให้แม่คุณอันหนึ่งให้แม่คุณ
ให้แม่คุณเล่นกับแซนดี้นะ แบ่งกันแบ่งกันโอ้ จะให้อะไรแม่คุณอ่ะ
ให้แม่คุณสิคะหนึ่งอัน
แดนเซอร์น้อย
ให้เล็กมากเลย ให้เล็กมากเลยอ่ะ
<laughs>
ให้ข้าวแม่คุณก็สองเม็ด
อืมแบ่งข้าวมาให้แม่คุณกินสองเม็ด
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ <laughs>
เอามาลบกันลบกัน
คุณพ่อไปไหนคุณพ่ออยู่ในบ้านคุณพ่อปิ้นเดี๋ยววันนี้จะไปส่งของกันเมื่อวาน
เต้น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  ปะตึงปะ
ขายน้ำพริกกันหมดเลย เดี๋ยวแม่คุณจะกลับไปตำต่อแหละ <laughs>
อันนี้เล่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 นเต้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 นตึงปะ ตึงปะตึงปะตึงปะ
นี่
แซนดี้แซนดี้ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนอ้าวห่างกันสุดคลำครวญหนาวลมกระพวนรักไกลกันคำคุณรำพันฉันยังคงอ่ะ
โอ้เครื่องบินมา
อ๋อเครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบินมาค่ะ อ่ะแล้วสิ
เฮลิคอปเตอร์
แล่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 
น้ำพริกถึงแล้วส่งไวมากอุ้ยดีใจด้วยครับ อยู่สุพรรณใช่ไหมคะ ลองชิมดูลองชิมดูค่ะสั่งไม่เคยทันเลยพี่พี่ พี่นูพี่นูสั่งช่องทางธรรมชาติได้นะคะเอากลัวเหรอ พี่นูสั่งช่องทางธรรมชาติที่แม่คุณได้เลยนะแอดบังออนหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูปักให้ พี่นูเข้าช่องทางธรรมชาติหัวใจเขียวๆนะจ๊ะช่องทาง
เครื่องบินเครื่องบิน
หัวใจเขียวๆ
อย่าให้โดนตานะลูกปลายโดนตา
เฮลิคอปเตอร์
อืม แอดนี่นะต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะคะพี่นูทักไปได้เลยมีของตลอดเลยนะคะ ไหนวะทำไงวะเนี่ย เปลี่ยนภาษา แอดบัง ออน
ไว้ขึ้นตานะ
หนึ่ง ต้องแอดบังออนหนึ่งเท่านั้นนะอันนี้คือช่องทางแม่คุณโดยตรงเลยนะคะ
เพลินเพลิน
ฝากพี่นูด้วยใครที่อยากกินน้ำพริกฝีมือแม่คุณนะคะ ช่องทางธรรมชาติ บ้านเขียว <laughs> น้องแสนดีลำวง <laughs> อ่าเราโดนบล็อก เราพูดอะไรผิดไป คีค่ะ แซนดี้
ไอ้นกไม่เอาลูก เจ้ากระปุก แม่เอาเอาใบมาดีกว่านี่เอามา
นักร้อง ถ้าแซนดี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอาร้องโน้ครับพี่ให้ร้องเพลง
ร้องเพลงให้
ร้องเพลง
ร้องเพลงให้พี่ๆฟังหน่อยได้
พี่ๆฟังหน่อย
จบแล้ว จบแล้วเพลงฟังทันกันหรือเปล่าคะ <laughs>
อ่ะข้ออีกเพลง เอาเพลงเพลงเร็วเพลงเร็ว
วัน วัน ทู ทรี
เอ้า ร้องอีกเพลงนึง ร้องอีกเพลงนึงมา
เพลงมีอยู่สองคำ ยี่สิบสี่ นี้ไปเจอคุณแม่ได้ที่งาน โอ ท็อป City ที่เอ่อ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีเอ่อ Hall หนึ่งถึงสามนะจ๊ะ
น้ำตานะ
Impact เมืองทองธานี Challenger Hall หนึ่งถึงสาม เวลาหกโมงเย็นนะคะ
นี่นี่คือแบบพระคุณนี่
ยี่สิบสี่ นี้ไปสนุกกันหน้าเวทีได้นะคะ
เต้นดี เต้นดีนี่นี่นี่
แซนดี้น้ำพริกแม่คุณอร่อยไหม
อืม
แซ่บบอ เออ <laughs> ขี้เกียจตอบแล้ว
แต่ดีกินทุกวันไหม แสนดี
อุ๊ย
แสนดีกินน้ำพริกแม่คุณทุกวันไหมคะ ฮะ กินทุกวันไหมเผ็ดไหม
แซนดี้บอกถามกันทุกวัน
เผ็ดไหมคะ
<laughs> อ๋อ
<laughs> คำคำ
เอามือปิดปากไง
คำเอามือปิดปากด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่นี้คำไงเอามือปิดปาก มือปิดปาก
หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน เย้ อะหากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน <laughs> แสนดีหนึ่งขวบ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะครบหนึ่งขวบสามเดือน
อะไรที่จมูกไม่มีอะ
ไม่มี
ตาลูกเบอร์
ไม่มี
ไม่มี
ตอนนี้กรุงเทพค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพัน
ค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน
ฮ่าฮ่า
หัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไป
เอาหากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะพัน
ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ไม่ได้ฟัง หืม โอ้ ใบไม้สวยจังเลยสีเขียวไปหมดเลย
แต่ต้นเนี้ยของแม่อีดอะโตไวนี่แล้วก็แพร่ดีด้วยมันเป็นแพร่แบบ
เนาะ แค่ดี ไหนต้นไม้คุณย่าคะ นี่ต้นไม้คุณย่าอันนี้ต้นไม้คุณย่าสีเขียว
อันไหนต้นไม้ลูก แซนดี้ชอบต้นไม้มาก
สวยจังเลย
แซนดี้ชอบดูต้นไม้ อันนี้ยืนยืนอยู่ก็เต้น
เออมี
มีดนตรีในหัวใจล่ะคะลูก
มีดนตรีในหัวใจ ตะกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ตะกะแตนยงโยผูกโบทัดดอกจำปา
ถ้าอยู่กับแม่คุณก็จะฟังเพลงทั้งวัน
นุ่มนุ่มแล้วก็ทุ่มกระสวยโอ้ยนุ่มนุ่มแล้วก็ทุ่มกระสวย
พี่ปทุมบอกว่าน้ำพริกถึงแล้วค่ะหอมอร่อยรสชาติดีค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้หนุ่มพระเทพตากวนแจกแจกตะกุลาเอาเดี๋ยวทำอย่างนี้จะตบแล้ว
เป็นรสชาติที่บ้านเรากินกันนะ รสชาตินี้เลย
อะไรเหรอคะ
<laughs> ไม้ติ้มตานะ พี่พี่บอกระวังไม้ติ้มตานะกะ
ระวังไม้ทิ่มตานะคะ จ้ะ
อืม
นู่นเหรอ รถรถวิ่งกัน
คุณปู่ไปนานเลยสงสัยคุณปู่ไปเที่ยวด้วย
คุณปู่ไปไหนคะ
คุณปู่พาพี่เตอร์ไปว่ายน้ำ
โอ้
จะสั่งแล้วค่ะ สั่งแล้วใช่ไหม
ว้า
แซนดี้ไปซื้อของกับแม่ไหม ไปปะ ไปซื้อของกันไหม อุ้ยคำเชิญไปให้ใคร <laughs> เปาชิดซ้ายเลยแซนดี้น่ารักใช่ไหมเออผู้ใดเนาะ อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเล่นเล่น พี เคเหรอคะ
หนูกดผิดค่ะ ขอโทษค่ะ
พี่พี่เปาวลีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สวัสดีค่ะแซนดี้
โอ้ ทุกคนเดี๋ยวได้เห็นโอ้ขอบ
แซนดี้สวัสดีพี่ก่อน แม่กดผิดแม่แม่ก็ว่าแม่ไปเชิญใครมา
สวัสดีค่ะคนสวย
โอเค
โอ้ยหนูตกใจหมดเลยค่ะตอนแรก
สวัสดีค่ะก่อนได้ไหม
โอ้ยหนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะหนูชอบฟังมากตอนที่พี่ร้องเพลงจ๊ะเอ
เรา เอ๊ะ สวัสดีพี่คนสวยก่อนสวัสดีพี่คน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวยก่อนนะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดี
ะเพราะเพราะคุณตื้อครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
จ๊ะเอน่ารักจังเลยขอบคุณมากนะคะ
ยิ้มหวานให้หน่อยได้
ยิ้มว่านยิ้มว่าน
พี่ชื่ออะไรคะเนี่ยพี่คนสวยชื่ออะไรคะ
ชื่อแคทค่ะ
แคทโอ้
ใช่ค่ะหนูกดติดตามแล้วนะคะพี่เปา
ยิ้ม ขอบคุณค่ะน้องแคทขอบคุณค่ะขอโทษทีพี่กดผิดนะ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะบ๊าย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย
บายบายก็ลูกบายบายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊าย
บ๊ายบายก่อน
บาย
บาย
อ่าอ่าพ่อคุณตื้อฮะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
อ๋อจิ้มจิ้มพี่เลย
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องแคทฝากฝากออกให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าแม่กดผิดอ่ะ
<laughs>
ขอโอ้
ขอโทษ
เออ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
bye bye พี่แคทหน่อยได้ไหมเมื่อกี้
แม่กดผิดขอโทษนะ
อ๋อ โอเค bye bye นะพี่แคทไปแล้ว จุ๊บจุ๊บพี่แคทหน่อยได้ไหมอ่ะพี่แคทอืมใช่ไหมล่ะ อ๋อพี่แคทน่ารักเอาพี่แคทน่ารักพี่แคทน่ารักเห็นไหมพี่แคทน่ารัก
อ๋อน่ารักน่ารัก
<laughs> โอ้แล้วนี่ใครล่ะเนี่ย แสนดีค่ะ ใครชื่อแสนดียกมือขึ้น
อ้าวกดไม่ได้กดไม่ได้
โอ้จ้า
เออ
แสนดียิ้มหวานก่อน
โอเค
แสนดียิ้มหวานยิ้มหวานกับพี่พี่สิ
<laughs> ไปเดี๋ยวจะไปแล้วไปไปหาพ่อดีกว่า ไปซื้อของกันไปซื้อน้ำ
ถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็ยกอันนี้ก่อนเลยค่ะ
เออยกของกันดีกว่า
ปกติเอิร์ธบอกเลย
โอเค bye bye นะคะลูก bye bye พี่ๆนะ
บ๊ายบายค่ะ
แสนดีไปแล้วนะคะ
แสนดีขอบคุณนะคะ
สวัสดีพี่ๆน่ารักไหม
น่ารัก
พี่ๆน่ารักยังไงคะ
อืม น่ารักไหมทำท่าน่ารักก่อน
ขอบคุณพี่ๆน่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีพี่ๆด้วย
จ้าจ้า บ๊ายบายค่ะ แซนต้าร้องไง
โอ้โอ้โอ้
<laughs> โอเคบ๊ายบาย